ความถือผิดด้วยความติดอยู่ เป็นภวทิฏฐิ ความถือผิดด้วยความแล่นเลยไป เป็นวิภวทิฏฐิ อัสสาททิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการ 35 เป็นภวทิฏฐิเท่าไร เป็นวิภวทิฏฐิเท่าไร อัตตานุทิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการ 20 เป็นภวทิฏฐิเท่าไร เป็นวิภวทิฏฐิเท่าไร ละถึง ทิฏฐิอันสัมปยุตด้วยโลกวาทะ มีความถือผิดด้วยอาการ 8 เป็นภวทิฏฐิเท่าไร เป็นวิภวทิฏฐิเท่าไร อัสสาททิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการ 35 เป็นภวทิฏฐิก็มี เป็นวิภวทิฏฐิก็มี อัตตานุทิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการ 20 เป็นภวทิฏฐิ 15 เป็นวิภวทิฏฐิ 5 มิจฉาทิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการ 10 เป็นวิภวทิฏฐิทั้งหมด สักกายทิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการ 20 เป็นภวทิฏฐิ 15 เป็นวิภวทิฏฐิ 5 สัสสตทิฏฐิอันมีสักกายะเป็นวัตถุ มีความถือผิดด้วยอาการ 15 เป็นภวทิฏฐิทั้งหมด